กลุ่มวิสาหกิจสตรีซาบิน ตั้งอยู่ที่ชุมชนกุแบอีเต๊ะ หมู่ที่ สิบ ตำบลบานา อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี กลุ่มสตรีซาบินเป็นกลุ่มวิสาหกิจที่สืบสานเรื่องผ้าโบราณที่เป็นมรดกตกทอดสู่รุ่นหลาน ซึ่งมีลวดลายที่ได้รับอิทธิพลจากสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมของจังหวัดปัตตานี ในกระบวนการพัฒนาร่วมกับวิสาหกิจนั้น เราได้มีการลงพื้นที่และได้พูดคุยถึงเรื่องราวต่างๆของวิสาหกิจ รวมถึงประเด็นที่กลุ่มวิสาหกิจอยากให้เราพัฒนา สิ่งที่วิสาหกิจอยากให้มีการพัฒนามีดังนี้ หนึ่ง สิ่งที่วิสาหกิจต้องการ อยากให้ช่วยเพิ่มมูลค่าของเศษผ้ามัดย้อม โดยออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์และโลโก้สำหรับสินค้านั้น จากนั้นได้มีการเสนอสินค้าที่จะทำให้กลุ่มวิสาหกิจ เพื่อให้กลุ่มวิสาหกิจพิจารณารูปแบบของสินค้า โลโก้ และการตลาด ที่ทางเราได้นำเสนอไป หลังจากนั้นเราได้ลงมือทำโดยใช้เครื่องมือในการดำเนินงานดังนี้ แผนที่ทรัพยากร ปฏิทินฤดูกาล ผังผู้รู้ ผังขั้นบันได วงกลมเรดาร์ โครงสร้างแผนผังการบริหารจัดการ และใยแมงมุมปัญหา เมื่อได้ตัวสินค้าแล้ว เราได้มีการติดโลโก้และทำการทดลองขาย หลังจากทดลองการขาย มีแผน บี เอ็ม ซี และตารางรายรับรายจ่ายดังนี้ ซึ่งสอดคล้องกับ เอส ดี จี ทั้งมิติด้านสังคม คือข้อที่ หนึ่ง ขจัดความยากจนในทุกรูปแบบ และมิติด้านเศรษฐกิจในข้อที่ แปด ส่งเสริมการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ และการจ้างงานอย่างมีประสิทธิภาพ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นภาพตัวอย่างการเปรียบเทียบของผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่แล้วกับผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาพัฒนาค่ะ โดยเหตุผลที่เราเลือกที่จะทำตัวสินค้านี้ เพราะปกติแล้วกลุ่มวิสาหกิจสตรีซาบิน ก็จะมีการทำผ้าที่เป็นชิ้นใหญ่เพื่อนำไปตัดชุด ซึ่งราคามันก็จะค่อนข้างสูง คนรุ่นใหม่จึงเข้าถึงได้ยาก ดังนั้นกลุ่มเราจึงมีการคิดที่จะทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ เพื่อเพิ่มมูลค่าและก็เพิ่มโอกาสในการขายสินค้าให้กับคนรุ่นใหม่ได้อีกด้วย
Been a couple years since I've seen your face.
นั่นก็ คือยางมัดผมค่ะ
Wonder what you're up to now. Yeah, my head is still up in space. I guess I never came down. I can tell you that I've changed a bit though, not too much since then. We were always rebellious kids. Do you remember when we were running through the night? The moon was on our side. Once upon a time. Once upon.